สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์เกี่ยวกับความรักนะคะ ในปี 2565 นะ อาจารย์จะใช้ไพ่สำรับหลักแล้วใช้แค่ 3 ใบเท่านั้นนะคะ ปีใหม่แล้ว ก็อยากจะให้ชาวพิจิกเจอความรักที่ดีนะคะใครที่ยังไม่เจอคนที่ใช่ก็ขอให้เจอคนที่ใช่สักทีนะคะ เศียรที่ได้ เป็นเศียรพระวิษณุกรรมนะคะ แล้วก็เป็นเศียรพระพรหมแล้วก็เป็น เศียรปู่มุจลิน นะ ความรักในปี 2565 ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะ จะเป็นความรักที่สวยงามจะเป็นความรักที่สมบูรณ์หลังจากที่มันล้มลุกคลุกคลานมานะคะนะ ปีนี้สามารถสร้างครอบครัวได้ คู่ของคุณหรือคนรักของคุณ มีความชัดเจน แล้วก็มีทิศทางที่กระจ่างขึ้นว่าจะอยู่กับคุณในสถานะไหนเราคบกันในสถานะไหน แต่ก็จะมีบางเกณฑ์บางดวงชะตานะคะ ที่อาจจะ ขยับความสัมพันธ์ไม่มาก เหมือนกับว่าคู่ของคุณก็ยังจะยั้งยั้งอยู่นะ แต่ก็ยังคบกันไปได้อยู่ แต่เหมือนกับว่าเขาจะชะลอนิดนึงนะคะและนี่เป็นบางคู่นะ แต่ภาพโดยรวมเนี่ย คู่ของคุณไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะเขาอยากจะแต่งงานแล้ว อยากแต่งงานอยากสร้างครอบครัวแล้ว เพราะว่าเขามีพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว เหมือนกับว่ามีบ้านมีรถมีที่ดินมีหน้าที่การงานที่ดีมีอะไรที่จะ support ครอบครัวได้นะคะนะเขาอยากสร้างครอบครัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ถ้าใครอยากจะแต่งงานในปีนี้นะ ถ้าตกลงลงเอยกันด้วยดีก็แต่งเลยนะคะ เพราะว่า ในเนี้ยพิจิกอ่ะปีนี้มีเกณฑ์ที่จะ แต่งงานสร้างครอบครัว คนไหนที่จะคบกันเป็นแฟนปี2ปีเปิดตัวบางคนอาจจะแบบฉันพร้อมแล้ว ฉันอยากแต่งแล้วแต่งได้เลยนะคะ ปีนี้เป็นฤกษ์ดีนะ แต่งงานได้สร้างครอบครัวได้แล้วก็ เหมือนกับว่า ความรักครั้งนี้เหมือนศีลเสมอกันด้วยนะคะอยู่ด้วยกันแล้วรวยนะคะอยู่ด้วยกันแล้วดีมีกินมีใช้ถึงแม้ว่าจะติดขัดอุปสรรคนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นอะมันมีทุกคู่อยู่แล้วนะคะแต่จะสร้างฐานะร่วมกันได้แล้วก็ ทำให้มีงานมีเงินมีอาชีพแล้วรวยนะคะ แต่งได้ก็แต่งเลยหาฤกษ์ดีแล้วก็แต่งนะสำหรับคู่ที่พร้อมแล้วนะคะสำหรับคู่ที่ยังไม่พร้อมยังรอเก็บเงินยังอะไรก็แต่งภายในปีหน้านะมันก็จะมีฤกษ์ดีอยู่นะคะ ทิศทางความรักของ ชาว พิจิกนะ ดีนะคะ แล้วก็คนโสดนะคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ เจอคนถูกใจเหมือนกับเจอปุ๊บแต่งปั๊บก็เป็นไปได้นะคะนะ คนโสด มีเกณฑ์แบบนี้บางทีเราไปเจอคนถูกใจแล้วเราอายุเราแบบได้แล้วนะคุณวุฒิวัยวุฒิเราพร้อมอย่างเงี้ยเจอปุ๊บแต่งปั๊บเลยก็ได้แต่ว่า ก็อาจารย์ขอให้คบกันไปสักประมาณขั้นต่ำๆสักปีนึงก็แล้วกันอะ 5-6 เดือนเดี๋ยวไม่รู้ใจกันอะนะก็สักปีนึงหรือ2ปีแล้วก็ค่อยแต่งนะถ้าพร้อมนะสำหรับคนโสดนะนับจากหลังจากนี้ไปนะคะแต่งปี66ไม่สายนะคะแต่คนที่มีคู่อยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะที่เปิดไพ่มาหลายๆราศีเนี่ย ความรักอยู่ในเกณฑ์ดีหมดเลยนะอยู่ในเกณฑ์ดีหมดเลยและพิจิกนะคนที่เป็นผู้หญิงนะคะคุณจะได้คู่ที่มั่งคั่งคุณจะได้คู่ที่มีฐานะมีตังแล้วก็อุปถัมภ์เราได้ ส่วนผู้หญิงคนไหนที่เป็นม่ายมาก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานอีกครั้งหนึ่งกับคนที่ มีฐานะนะคะเขาไม่ได้รังเกียจเรานะแล้วเขาก็รักลูกของเรานะคะ คนที่มีคู่เป็นม่ายหรืออะไรเงี้ยมาแล้วอ่ะ มีโอกาสที่จะพบรักกับคนที่มีฐานะยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะ แล้วก็ ส่วนคุณผู้ชายเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานกับ ผู้หญิงที่มีหน้ามีตาในสังคมฉลาดเก่งแล้วก็มีฐานะสูสีกับคุณนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมดเลยนะในทุกๆอย่างเลยนะคะนะอาจารย์ก็ยินดีด้วยกับชาวพิจิกแล้วก็อยากจะ ให้คุณทำบุญเสริมดวงนะพยายามใส่บาตรนะคะถ้ามีคู่พ่อแม่ลูกครอบครัวพร้อมหน้าพากันใส่บาตรทุกวันพระก็ได้นะคะวันพระวันโกนใส่บาตรสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็เอาบุญให้แก่กันนะคะแล้วครอบครัวของคุณเนี่ย จะดีขึ้นดวงไม่มีตกแล้วความรักก็อยู่กันได้แบบยั่งยืนนะเพราะว่าดูจากไพ่เศียรทั้ง3ใบเนี้ยดีมากเลยนะคะเศียรปู่ดีมากนะอันนี้ให้ทำเสริมดวงที่เหลือก็ปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะคะเป็นการสะสมบุญคู่กันนะคะก็ทำไปเลยนะสำหรับคนโสดที่อยากได้คู่ที่ดีจังหวะเวลานี้โอเคให้อธิษฐานใส่บาตรและอธิษฐาน บุญที่ลูกได้ใส่บาตรในวันนี้ ขอให้บุญเนี้ย นำคนที่เป็นเนื้อคู่หรือคู่เนื้อนาบุญให้มาเจอกับลูกเร็วๆ เดี๋ยวคุณทำแบบนี้คุณอธิษฐานสวดมนต์อธิษฐานด้วยใส่บาตรด้วย อีกไม่นานคุณจะเจอคู่แท้คู่ที่ดีนะคะนี่สำหรับคนโสดนะเอาละค่ะ อาจารย์ก็ขอจบคำทำนายความรักในปี 2565 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะ เข้ามาดูกับอาจารย์หรือว่าเช็คดวงกับอาจารย์หรือมีคู่แล้วจะมาดูว่าคนนี้โอเคไหมดวงสมพงษ์กันไหมดีไหมอยู่ด้วยกันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ให้ติดต่อน้องแอดมินมานะคะ แต่คิวของอาจารย์ก็รอนานนิดนึงแต่ว่าดูตั้งใจดูให้ทุกคนนะคะ ถ้าบุญเราสัมพันธ์กัน อาจารย์จะช่วยเหลือทุกคนนะคะ เราจะได้คุยกันนะ เอาละค่ะ อาจารย์ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในการพยากรณ์ทั่วไปในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ขอบคุณค่ะ